มหาประเทศสูตร ก็คือ การที่เราบอกว่าเราเดินตาม ธรรมของตถาคตบัญญัติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีคนถามท่านเอาหลักฐานอะไร ว่าท่านเดินตามแล้วก็ผู้เจ้าตัดไว้ยังไง จะเทียบยังไงว่าการที่เราประพฤติอยู่เนี่ย เราเดินตามอยู่เนี่ย เป็นธรรมของพระเจ้า พระองค์ให้เทียบสี่อย่าง และพระองค์ก็ตรัสไว้ด้วยว่าถ้าเราเทียบแล้วไม่ใช่ธรรมของพระองค์พระองค์ให้ทิ้งเลย ไม่ต้องมาประพฤติตาม ใครเขาจะประพฤติก็ไม่เป็นไรพระองค์ก็ไม่ให้ไปว่าใคร แต่เราจะเป็นผู้ไม่ประพฤติ พระสูตรนี้อยู่ในเล่มที่พระไตรปิฎก เล่มที่ยี่สิบเอ็ด ในส่วนของสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายจตุกนิบาตจตุแปลว่าสี่ สันเจตนิยวรรคมหาประเทศสูตรที่สิบ สูตรนี้อยู่ในสันเจตนิยวรรคเป็นสูตรที่สิบในวรรคนี้ วรรคแปลว่าหมวดหมู่ จตุแปลว่าสี่ในพระไตรปิฎก ในส่วนของอังคุตตรนิกายสุตตนิบาต เล่มยี่สิบเอ็ดนี้จะรวมธรรมที่พระองค์ตรัสธรรมเกี่ยวกับหมวดสี่ ซึ่งการเรียบเรียงไว้ก็คือพระเถราจารย์ที่ ที่ผ่านมาท่านเรียบเรียงไว้ให้เราเป็นธรรมหมวดเหมือนกับที่พระสารีบุตรเรียงไว้ในสังคีติสูตร ว่าด้วยมหาประเทศสี่ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ อานันทเจดีย์ใกล้โพนนครณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วว่า แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงมหาประเทศสีนี้ เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระดำรัสพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย <coughs> ก็มหาประเทศสี่เป็นไฉน <coughs> หนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ท่านผู้มีอายุข้อนี้ข้าพเจ้าได้สดับมา ได้เรียนมาเฉพาะ พระพักพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า นี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดีไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของ ไม่พึงยินดี ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตร พึงสอบสวนในพระวินัย ถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตร สอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเราเทียบเคียงกันไม่ได้ในพระสูตรในพระสูตร สอบสวนกันไม่ได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่า นี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น แน่แท้และภิกษุนี้เรียนมาผิดแล้วเธอทั้งหลายพึงศึกษา เธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนี้เสีย ข้อที่หนึ่ง อันนี้ภิกษุในธรรมวินัยนี้บอกว่าได้สดับมาเฉพาะหน้าพระพักตร์เลย อันนี้ขนาดสดับจากหน้าพระพักตร์นะ พระองค์บอกว่าอย่าพึงยินดี และอย่าพึงคัดค้านให้เรียนบทพยัญชนะนั้นให้ดี บทพยัญชนะก็คือนี่แหละ อักขระที่เรากล่าวไป บางคนอ่านไม่ออกแต่ฟังได้ ให้เรียนไว้ให้ดีแล้วพึงให้สอบสวนลงในพระสูตร ลงในพระวินัยมีสองอันนะ พระองค์ตัดไว้ในพระสูตรคือแสดงธรรมเกี่ยวกับ อริยสัจสี่ เพราะว่าธรรมของพระองค์เนี่ย เป็นธรรมนำออกจากทุกข์โดยส่วนเดียว เป็นธรรมเพื่อภาคโดยส่วนเดียว พระองค์ตัดไว้ในสูตรโดยในปริยาย ว่าในสูตรเหล่านี้มันเข้ากับธรรมที่รับมาได้ไหม ถ้าเทียบในสูตรคือพระพระธรรม คือพระอภิธรรมเนี่ย คือมรรคแปดถ้าเทียบเข้าในมรรคแปดไม่ได้เลย ลงสันนิษฐานเลยว่าเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมของพระเจ้าแสดงว่าภิกษุรูปนี้ฟังมาแล้วจำผิดอาจจะฟังมาแต่จำผิด แต่เราต้องเทียบเทียมด้วยว่ามันเข้ากันได้ไหมกับที่เรารู้ ซึ่งธรรมที่เรารู้นี่เป็นธรรมของพระศาสดาไหม พระองค์ที่ให้เราเล่าเรียนธรรมในธรรมวินัยนี้เก้าบท แล้วสองพระวินัยพึงสอบสวนในพระวินัย พระวินัย เราจะสอบสวนได้ยังไง ในเมื่อ ทุกวันนี้แม้แต่ในคัมภีร์มีทั้งในคัมภีร์วิสุทธิมรรคทั้งคัมภีร์ดีดีดีกา ซึ่งตรงนี้คำเหล่านี้เป็นการวินิจฉัยของพระวินัยธรทั้งสิ้นแต่ไม่ใช่คำวินิจฉัยของพระเจ้า แล้วพระวินัยเนี่ย มันขัดกับพระวินัยไหม ไอ้สิกขาบทพวกนี้ที่ยกขึ้นมาเราอ้างกันเราทะเลาะกันเนี่ยมันขัดกันไหมหรือแม้แต่การประพฤติตนการปฏิบัติตน ว่ามันขัดกับพระวินัยไหม พระองค์ให้เทียบยังไง ให้เทียบลงใน อำนาจประโยชน์สิบประการซึ่งพระองค์ตรัสไว้ในอุบาลีสูตรเล่มที่ยี่สิบสี่ ซึ่งพระโอลีทางพระเจ้าว่า พระองค์อาศัยอำนาจประโยชน์ใดถึงบัญญัติสิกขาบทและ พระปฏิโมกข์ ซึ่งอำนาจประโยชน์สิบประการจะอยู่ในวินัยปิฎก ทั้งสองเล่มเวลาพระองค์จะบัญญัติสิกขาบทและพระองค์ตรัสไว้ในสูตรที่ซึ่งพระอุบาลีนิถามพระเจ้า ต้องไปเทียบถ้าเทียบพระวินัยต้องเทียบอำนาจประโยชน์สิบประการว่าภิกษุรูปนี้ประพฤติถูกหรือไม่ถูก ที่ท่านกล่าวว่าธรรมวินัยนี้เป็นธรรมวินัยที่พระองค์บัญญัติแล้วเราประพฤติอย่างนี้ถูกตามวินัย ว่าภิกษุรูปนี้ประพฤติตามเนี้ยถูกตามวินัยจริงหรือเปล่าให้อะให้ไปเทียบใน อำนาจประโยชน์สิบประการซึ่งพระองค์จะบัญญัติสิกขาบทหรือบังคับหรือปฏิโมกข์เนี่ยพระองค์ก็อาศัยอำนาจประโยชน์นี้ ซึ่งเราจะเทียบอำนาจประโยชน์อื่นไม่ได้เลยนอกจากสิบประการนี้ ซึ่งพระองค์ก็ตรัสไว้แล้วว่า เพราะอะไรหนึ่งเพื่อเพื่อความรับดีแห่งสงฆ์สอง เพื่อความสำราญแห่งภิกษุ เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ หนึ่งเพื่อความรับดีแห่งสงฆ์สองเพื่อความรักสงฆ์สามเพื่อข่มบุคคลผู้เกื้อยาก สี่เพื่อเพื่อความผาสุกของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รัก ห้า เพื่อกำจัดอาสวะอันจะมีขึ้นในปัจจุบันหกเพื่อป้องกันอาสวะอันจะมีขึ้นในอนาคต เจ็ดเพื่อความเลื่อมใสของของชนชนที่ยังไม่เลื่อมใสแปดเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชนที่เลื่อมใสแล้ว เก้าเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมสิบเพื่ออนุเคราะห์พระวินัยนี่ให้ไปเทียบตรงนี้แต่ละข้อเพราะว่าสิบข้อเนี่ย มันไม่ได้เทียบในทีเดียวต้องดูว่าเหตุเนี้ย การประพฤติเนี้ยมันขัดกับ พระธรรมไหมคือพระธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นธรรมที่นำออกจากทุกข์ อาสวะเป็นว่าการไหลของอารมณ์ แล้วการประพฤติของท่านเนี่ยมันออกจากทุกข์ไหมล่ะ นี่คือวิธีเทียบ ในส่วนของการประพฤติตามธรรมตามวินัยตามพระวินัย ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึง ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาได้สดับมาเฉพาะพระพักตร์ ข้อที่สอง ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุ ข้อนี้ข้าพเจ้าได้สดับมาได้เรียนมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า นี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดี ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงเทียบเคียง ในพระสูตร พึงสอบสวนในพระวินัยถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเหล่านั้นเทียบเคียงกัน เทียบเคียงกันได้ในพระสูตรสอบสวนกันได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่านี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่แท้ และภิกษุนี้เรียนมาดีแล้วภิกษุทั้งหลายนี้มหาประเทศข้อที่หนึ่งเธอทั้งหลายพึงทรงจำไว้ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาฟังมาจากหน้าพระอรหันต์จากพระพุทธเจ้า แต่ทุกวันนี้ข้อที่หนึ่งตกไปละ เพราะพระศาสดาไม่อยู่แล้ว สองภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่าสงฆ์อยู่ในอาวาสชื่อโน้น พร้อมทั้งพระเถระ ทั้งท่านที่เป็นประธาน ข้าพเจ้าได้สดับมาได้เรียนมาเฉพาะหน้าสงฆ์นั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดีไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตรพึงสอบสวนในพระวินัย ถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเหล่านั้นเทียบเคียงกันไม่ได้ ในพระสูตรสอบสวนกันไม่ได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ ได้ว่านี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นแน่แท้ และสงฆ์และสงฆ์นั้นพึงเรียนมาผิดแล้วเธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนี้เสีย ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า สงฆ์อยู่ในอาวาสชื่อโน้น พร้อมทั้งพระเถระ พร้อมทั้งท่านที่เป็นประธาน ข้าพเจ้าได้สดับมา ได้เรียนมาเฉพาะสงฆ์ เฉพาะหน้าสงฆ์นั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัย นี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดี ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตรพึงสอบสวนในพระวินัย ถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเหล่านั้นเทียบเคียงกันไม่ได้ในพระสูตรสอบสวนกันไม่ได้ในพระวินัย ข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่า นี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นแน่แท้ และสงฆ์นั้นเรียนมาดีแล้ว ภิกษุทั้งหลายนี้มหาประเทศข้อที่สอง เธอทั้งหลายพึงทรงจำไว้ สามภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุผู้เป็นพระเถระมาก มากด้วยกันอยู่ในอาวาสชื่อโน้น เป็นพหูสูตรชำนาญในนิกาย ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาได้เรียนมาเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่า นี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดี ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดี แล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตร พึงสอบสวนในพระวินัยถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเหล่านั้นเทียบเคียงกันไม่ได้ ในพระสูตร พึงสอบสวนกันไม่ได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่านี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพงนั้นแน่แท้ และพระเถระเหล่านั้นเรียนมาผิดแล้ว เธอทั้งหลายพึงทิ้งธรรมนั้นเสีย ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุผู้เป็นพระเถระมากด้วยกันอยู่ในอาวาสชื่อโน้นเป็นพหูสูตรชำนาญในนิกาย ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาได้เรียนมาเฉพาะพระพักตร์ ได้เรียนมาเฉพาะหน้าพระเถระเหล่านั้นว่า นี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดีไม่พึงคัดค้านในคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตร พึงสอบสวนในพระวินัย ถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเหล่านั้นเทียบเคียงกัน ได้ในพระสูตรสอบสวนกันได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่า นี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแน่แท้ และพระเถระเหล่านั้นเรียนมาดีแล้ว ภิกษุทั้งหลายนี้มหาประเทศข้อที่สามเธอทั้งหลายพึงทรงจำไว้ ข้อที่สามให้สังเกต อันแรกข้อที่หนึ่งรับมาเฉพาะพระพักตร์ ในธรรมในวินัย ข้อที่สองรับมาเฉพาะหน้าพระเถระในธรรมวินัยแต่ข้อที่สามนี่ สังเกตออกมาจะแตกออกมา เอาว่าชื่อนู้นเป็นพหูสูตร พหูสูตรแสดงว่าเป็นผู้ได้สดับมา คล่องแคล่วชำนาญในนิกายอันเนี้ย มันจะต่างจากกลุ่มนั้น อันนี้ ท่านเหล่านี้นี้อ้างนิกายเนาะ อ้างคัมภีร์ละ นิกายในที่นี้ ซึ่งผู้รวบรวมเขาก็เป็นบัณฑิตเราต้อง ฟังเขาด้วย ถึงไม่ฟังก็ต้องเป็นตามนั้น ซึ่งหมายเหตุเขาเขียนไว้ว่า นิกายคืออะไร คือ ทีฆนิกาย นิกายห้าคืออะไรคือหนึ่งทีฆนิกายสองมัชฌิมนิกายสามสังยุตตนิกายสี่อังคุตตนิกายแล้วห้าคุณทกนิกาย ซึ่งพระไตรปิฎก ที่เรามีอยู่มีอยู่ห้านิกายเท่านั้น มีอยู่ห้านิกาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนวินัยปิฎก หรือสุตตันตปิฎก มันรวมกันอยู่แต่ส่วนวินัยจะเรียกแยกออกเป็นวินัย ซึ่งพระองค์จะตัดไว้ในสูตรไม่ว่าจะเป็นในส่วนวินัย ตัดไว้ในในห้านิกายนี้ในสูตรไหนให้เทียบลง ซึ่งในเล่มนี้อยู่ในอังคุตตรนิกาย เขาจะถามกันไหมว่าท่านจำมาจากนิกายไหน มันมีอยู่ในนิกายไหน มันมีอยู่ในอังคุตตรนิกายในส่วนไหนในจตุกนิบาต เขาจะถามกันแบบนี้ แล้วในจตุกนิบาตอยู่ในวรรคไหนสันเจตนิยวรรค เพราะว่าถ้าสอบสวนว่าที่วัดผมก็มีคัมภีร์ ผมก็ศึกษามาจาก พระบาลีสยามรัฐเหมือนกัน แล้วสูตรที่ท่านพูดถึงมันอยู่ในส่วนไหนของพระบาลีสยามรัฐ แล้วอยู่ในส่วนไหนของนิกายในสุตตันตะ เขาให้เทียบแบบนี้ สี่ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ภิกษุผู้เป็นพระภิกษุผู้เป็นเถระ รูปหนึ่งอยู่ในอาวาสชื่อโน้นเป็นผู้หูสูตรชำนาญในนิกาย ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาได้เรียนมาเฉพาะหน้าพระเถระ รูปนั้นว่านี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นเป็นนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดีไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดีแล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตรพึงสอบสวนในพระวินัย ถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะเหล่านั้นเทียบเคียงกันไม่ได้ในพระสูตร สอบสวนกันไม่ได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่านี้มิใช่พระดำรัสของพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นแน่แท้ และพระเถระรูปนั้นเรียนมาผิดแล้วเธอทั้งหลายพึงทิ้งคำนั้นเสีย ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่าภิกษุผู้เป็นพระเถระ รูปหนึ่งในอยู่ในอาวาสชื่อโน้น เป็นพหูสูตรชำนาญในนิกายทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกา ข้าพเจ้าได้สดับมาได้เรียนมาเฉพาะหน้าพระเถระรูปนั้นว่า นี้เป็นธรรมนี้เป็นวินัยนี้เป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายไม่พึงยินดี ไม่พึงคัดค้านคำกล่าวของภิกษุนั้น พึงเรียนบทพยัญชนะเหล่านั้นให้ดี แล้วพึงเทียบเคียงในพระสูตรพึงสอบสวนในพระวินัย ถ้าเทียบ ถ้าเมื่อ ถ้าเมื่อเทียบเคียงในพระสูตรสอบสวนในพระวินัย บทพยัญชนะบทพยัญชนะเหล่านั้น เทียบเคียงกันได้ในพระสูตรสอบสวนกันได้ในพระวินัย ในข้อนี้พึงลงสันนิษฐานได้ว่า นี้เป็นพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นั้นแน่แท้และพระเถระรูปนั้นเรียนมาดีแล้ว ภิกษุทั้งหลายนี้มหาประเทศข้อที่สี่เธอทั้งหลายพึงทรงจำไว้ภิกษุทั้งหลายมหาประเทศสี่นี้แล มหาประเทศสูตรที่สิบจด ซึ่ง ในอนาคตพระองค์ก็เห็นแล้วว่า พระองค์ตรัสเอาไว้ เทียบอยู่สี่อย่าง หนึ่ง ได้สดับมาเฉพาะหน้าพระองค์ ในครั้งนั้นพระองค์ยังอยู่ สองหลังจากพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ก็มีคนได้สดับมาเฉพาะหน้าพระเถระที่บอกว่าจำมาดีแล้ว ก็ให้เทียบลงไปอีกเหมือนกัน ขนาดจำหน้าเฉพาะพระพักตร์ก็ให้เทียบ ใช่ไหมว่ามันเข้ากันได้ไหมกับที่เราฟังมา หรือที่เราได้รับมาเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เหมือนกัน แล้วคนนี้ก็อ้างว่าเฉพาะพระพักตร์แล้วเทียบเข้าในสูตรพระองค์ตรัสไว้ที่ไหน พระองค์ที่ให้เราเล่าเรียนธรรมคือสุตตะเคยะเวยากรณะคาถาอุทาอิติวุตกะ ใช่ไหม ชาดกเนี่ย คือเรื่องราว เกิดขึ้นที่ไหนพระองค์ตรัสไว้กับใครที่ไหนเวลาใด นี่คือเทียบเคียง ตอนนั้นเราก็อยู่ตัดกับคนนี้ตัดไว้กับคนนี้ คือซึ่งธรรมของพระองค์เนี่ยจะไม่ขัดแย้งกัน พระองค์ตัดกับคนนี้เรื่องนี้ ถ้าตัดกับคนนี้ก็จะตัดเรื่องนี้เหมือนกันถ้าเป็นธรรมอันเดียวกัน มันจะเข้ากันได้ในพระสูตรคือสูตรนี้พระองค์ตัดไว้กับคนนี้ตัดเรื่องนี้ สูตรนี้กับคนนี้แต่ตัดเรื่องเดียวกันมันเข้ากันได้ไหม พวกนี้เทียบแบบนั้นหรือกับพระเถระจะมาเฉพาะ แล้วก็ต้องจำเหมือนกันนะเก้าบทเหมือนกัน ว่าพระเถระรูปนี้ท่านพูดอย่างนี้ออกไป เรื่องที่ตัดเนี่ยตัดไว้กับใครที่ไหน แล้วที่เราฟังเนี่ยมันตรงกันไหมถึงจะไม่ตรงกันอัดตัดตัดกับคนนี้แต่พูดเรื่องนี้มันเรื่องเดียวกันไหม อ่าทำตัวเดียวกัน ให้เทียบอย่างนั้น แล้ว กลุ่มที่สองกลุ่มแรกคือรับจากพระพุทธเจ้ากับพระเถระคือจำมา แล้วกลุ่มที่สองกับที่สามที่สามกับที่สี่คือพวกนี้ในอนาคต จะมีการเรียบเรียงหมวดธรรม อ่าท่านบอกว่าท่านเป็นผู้ทรงธรรมทรงวินัยเป็นผู้สูตรทรงคัมภีร์ คัมภีร์การจารึกเนี่ยทรงคัมภีร์เชี่ยวชาญในคัมภีร์ ซึ่งทุกคนในชั้นหลังก็ต้องเรียนตามนี้ เป็นพหูสูตรคือ มีความรู้มากชำนาญในนิกาย พระองค์ตัดหมวดธรรมเอาไว้แยกเอาไว้เพราะว่าการแยกนิกายแยกหมวดธรรมจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอยู่แล้ว ซึ่งพระ พระสารีบุตรเนี่ย เรียบเรียงไว้ในสังคีติสูตรแล้วก็ทัสสุตสูตรที่ตัดไว้ที่ท่านกล่าวไว้กับภิกษุ แล้วก็กล่าวเฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้าในเล่มที่สิบเอ็ดในสังคีติสูตร เหตุที่ เจ้าสากยะ สร้างสันทาคันหลังใหม่ และทีนี้พระผู้มีพระภาคกับคณะภิกษุสงฆ์เสด็จจาริกไปพอดี เจ้าสากยะเหล่านั้นบอกว่า อ้าวแล้ว เราเพิ่งสร้างอาคารใหม่ใครจะอยู่ใครจะมาใช้ก็เลยนิมนต์พระเจ้าไปใช้ ตลอดช่วงปฐมยามแห่งราตรีนี้พระองค์ก็ให้ธรรมโอวาทกับพวกคฤหัสถ์ จนถึงเวลาคนแล้วก็ไล่กลับ ระหว่างที่พระองค์ให้โอวาทภิกษุก็นั่ง ฟังธรรมแล้วก็ไปด้วย และพอพระองค์ให้ ให้คฤหัสถ์เหล่านั้นกลับไปแล้วเนี่ยพระองค์ก็ ตรัสกับพระสารีบุตรสารีบุตรเรารู้สึกเมื่อยหนังแล้ว เราจะเห็นสักหน่อยเธอให้ธรรมะต่อนะสารีบุตรให้กับภิกษุคราวนี้ก็เป็นธรรมะส่วนของภิกษุที่ทรงทรงจำ ส่วนธรรมะคฤหัสถ์พระองค์ก็ให้ไปแล้วอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับคฤหัสถ์ประพฤติได้ ส่วนกับภิกษุท่านพระสิริก็จำแนกธรรมที่เป็นธรรมส่วนที่พระองค์ตัดเอาไว้ ท่านเรียบเรียงหมวดหมู่ตั้งแต่หมวดสองไปถึงหมวดสิบ ในสังคีติสูตร พอพระสารีบุตรท่านเรียบเรียงเสร็จปุ๊บพระศาสดาลุกขึ้นจากบรรทมแล้วก็สรรเสริญพระสารีบุตรว่า สารีบุตรเธอกล่าวดีแล้วเธอสวดดีแล้วเธอร้อยกรองดีแล้ว แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าถ้าเราจะเรียบเรียงเหมือนเธอเราก็จะเรียบเรียง และพระองค์ก็ตรัสซ้ำที่พระสูตรเรียบเรียงออกมาในสังคีติสูตร เนี่ยพระองค์ถึงตรัสถึงพระหูสูตรหรือนิกายก็แสดงว่านิกายเหล่านี้พระองค์เรียบเรียงมาแล้วไม่งั้นพระองค์จะไม่ตรัสถึง แต่ทุกวันนี้เขาก็เรียบเรียงละเอียดขึ้นมาอีกแยกออกมา เนี่ยถ้าบอกว่าท่านจำมาจากไหนจากพระไตรปิฎกเล่มไหน ที่วัดผมก็มี อ่าถ้าเกิดว่าเขาเขาแสดงตอนนั้นก็อาจจะจำพระสูตรได้ ให้ถามเลยว่า ท่านจำได้ไหมว่าสูตรนี้มันอยู่ที่ไหน ถ้าพิสูจน์รู้ท่านอาจจะว่าผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันมีครับ อ่ามันมี แต่ถ้าเขาบอกว่าแค่มันมีนี้เราก็เอาแล้วแหละที่มันอยู่ในสุตตันตปิฎกนั่นแหละครับเล่มที่เก้าถึงเล่มที่ยี่สิบห้าท่านหาอ่านเองอันนี้จะใช้เวลานิดนึง แต่ท่านบอกว่ามีสิครับมันอยู่ใน เนี่ย สุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายจักขุตนิบาตตรงนี้เล่มนี้ อ่าเราไปค้นดู มันตรงกัน อันเนี้ยถือว่า ท่านรับมาดีแล้วศึกษาดีแล้วเหมือนกับเรา นี่คือวิธีเทียบเคียงในนิกายคือในคัมภีร์ ที่มีอยู่นี้ อาตมาถึง วัดเราอาตมาถึงบอกว่าวัดเราโชคดีที่เรามีพระไตรปิฎก ซึ่ง อาตมาถึงจะยกจากพระไตรปิฎกทุกครั้ง เพื่ออะไรเพื่อจะให้สหมิธรรมห้าคือภิกษุภิกษุณีอุบะภิกษุภิกษุณีสิกขามานาสามเณรสามเณรี ผู้ที่ใคร่ในศึกษาหรืออุบาสกอุบาสิกาผู้ที่ใคร่ในพระธรรมของพระเจ้าเนี่ย ผู้ที่ใคร่จะทรงจำไว้เนี่ย หรือใคร่จะศึกษาจะได้เข้าไปตรวจสอบได้ง่าย เพราะว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนี้ก็แปลมาจากพระไตรปิฎก ฉบับบาลีสยามรัฐเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นมหาจุฬาภาคหนึ่งภาคสองก็แปลมาจากที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นฉบับเฉลิมพระเกียรติก็แปลมาจากที่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นฉบับมหากุฏก็แปลมาจากที่เดียวกัน เวลาเขาฟังหรือเขาดูอยู่ทางบ้านหรือเขามาถามเนี่ยเราก็จะแนะนำเขาได้ว่าสูตรนี้มันมีอยู่ในเล่มนี้ท่าน ถ้าจะเทียบมหาประเทศสี่ สูตรนี้มีอยู่ในเล่มเดียวในสุตตันตปิฎกอังคุตรนิกาย จตุกนิบาต สันเจตนิยวรรคมหาประเทศสูตรที่สิบสูตรที่สิบในวรรคสันเจตนิยวรรคในเล่มที่ยี่สิบเอ็ดเท่านั้น ถ้าจะเช็คพระบาลีก็ต้องไปเช็คในพระบาลีสยามรัฐเล่มที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน ไม่งั้นจะไม่เจอ นี่คือวิธีเทียบ แล้วทีนี้เราจะเทียบยังไงว่า ธรรมของพระเจ้าเป็นธรรมแนวไหน อย่างโยมเนี่ย ทั้งรั่วทั้งซึม ลักษณะการกล่าวธรรมที่เป็นธรรมที่สาวกต้องกล่าวตามพระเจ้าเนี่ยเราต้องเทียบยังไง เพราะว่าธรรมของพระเจ้านี่เป็นธรรมซึ่งนำออกจากทุกข์โดยส่วนเดียว แล้วทุกข์นี้อาศัยอะไรเกิดอาศัยขันธ์ห้า ใช่ไหมแล้วขันธ์ห้าอาศัยอะไรเกิด ขันธ์ห้าก็ต้องอาศัยธรรมที่เป็นเบื้องต้นเกิดเหมือนกัน แล้ว ขันธ์ห้าเองก็ต้องอาศัยอารมณ์อันเป็นที่พอใจเกิดเหมือนกัน แล้วเราจะเทียบยังไงว่าเป็นธรรมของเจ้า ว่าเป็นธรรมนำออกจากทุกข์ เราจะเทียบกันยังไง วันนี้จะให้ดูตัวอย่างว่า เทียบยังไง พระองค์ตรัสเอาไว้ ซึ่ง สูตรหนึ่ง พระองค์บอกว่า หนึ่งคนที่จะเข้าไปหาสมณะเนี่ย พระองค์บอกเลยว่าอย่าถือตามอาการสิบอาการนี้ อย่าพึงเชื่อ พระศาสดาแสดงธรรมพระองค์จะไม่บอกว่าให้เชื่อเราก่อนแต่พระองค์บอกว่าผู้มีศรัทธาคำว่าศรัทธาคือความเชื่อ การที่เราจะเชื่อใครสักคนหนึ่งเราต้องได้รู้จักเขาหรือยัง เราต้องได้ฟังคำพูดของเขาก่อนเราจึงจะเชื่อได้ว่าคำนี้จริงหรือไม่จริง ซึ่งสูตรหนึ่งพระองค์ตรัสไว้ในเกตปุตตสูตร หรือในสูตรของในหนังสือของเราเนี่ย จะเป็นกาลามสูตรซึ่งกาลามสูตรนี้พระสมณเจ้าวัดญาณวชิโรเนี่ยพระองค์เป็นคนแปลไว้ ในหลักกาลามสูตรสูตรนั้นท่านแปลเองซึ่งในคาถาเขาเขียนว่าเกตปุตตะ แต่ถ้าไปเช็คในฉบับหลวงจะเป็น เจสปุตตสูตร แต่ถ้าเช็คในพระบาลีสยามรัฐในพระไตรปิฎกฉบับเล่มแดงเนี่ยจะเป็น กาลามสูตรอยู่ในเล่มที่ยี่สิบอยู่ในเล่มที่ยี่สิบเหมือนกันอยู่ในส่วนของอังคุตตรนิกายเหมือนกันแต่จะเป็น ในส่วนของธรรมสาร เล่มที่ยี่สิบ ซึ่งสูตรนี้ก็เหมือนกัน พระองค์ตรัสไว้กับภัททิยะ เจ้าลิจฉวีนามว่าภัททิยะ ซึ่ง เป็นธรรมลักษณะเหมือนกันแต่ในหลักการสูตรพระองค์บอกผลในการได้แต่สูตรนี้พระองค์ไม่บอกถึงผล แต่ถึงไม่บอกก็จะเป็นผลเดียวกัน ซึ่ง ในครั้งนี้ ในสูตรนี้ เจ้าภัททิยะมาถามพระเจ้า ว่า พวกปริพาชกสมณพราหมณ์เขากล่าวหาพระองค์ว่าเป็น เป็นคนมีคาถากับใจพระองค์มีคาถากับใจกับใจพวกปริพาชกให้มานับถือ เลยมาถามว่าถ้าพูดอย่างนี้เป็นการกล่าวตู่พระองค์ไหม พระองค์บอกว่าถ้าพูดอย่างนี้จะว่ากล่าวตู่เราก็ได้ เราไม่เคยบอกให้เราไม่เคยบอกให้ใครมานับถือเรา แล้วพระองค์ก็ตรัสกับ นี่ว่า เธอให้ท่านสังเกตอาการสิบอย่าง ซึ่งการซึ่งมีคนกล่าวหาพระเจ้าว่า มีคนไปกล่าวพระเจ้าว่ามีคาถามีมีมีมายากับใจบ้านเราเรียกมีคาถาการกล่าวมีมายาทำให้คนกลับใจ ในส่วนหนึ่งก็ตัดไว้กับ เอ่อในส่วนหนึ่งก็ทิคนะคะ ก็ไปบอกว่าพระองค์มีมายากับใจ ซึ่งในส่วนนี้ การสังเกตฟังธรรมถ้าเรา จะฟังธรรมให้รู้เรื่อง หรือว่าธรรมนั้นสัจจะพระองค์ให้ตั้งอารมณ์ไว้สิบอย่าง